สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำการคำนวณนะคะเด่น10หน่วยบนนะคะแบบ2ตัวนะคะเทียบชนนะคะ2สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะเดี๋ยวเราไปดูนะวิธีการคำนวณนะ เด่น10หน่วยบนแบบ2ตัวนะ เทียบชน2สูตรนะสถิตินะจะอยู่ตรงนี้นะคะ27งวดนะสำหรับสูตรที่1นะแต่ว่าแอดแคปมา15งวดนะ ถ้าเรามาดูนะ ก็เดินมานะที่หน่วยนะคะส่วนใหญ่นะสูตรนี้นะ หน่วยนะคะ หน่วย มาถึงตรงนี้เลยนะคะหน่วยนะคะ เพราะว่าอันนี้ออกเบิ้ลๆนะคะเราก็ตีไปว่าเป็นหน่วยไว้ไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็มาที่10นะคะ3งวดแล้วก็งวดที่ออก2 4 6นะคะเด่น6 7มาหน่วยนะคะงวดที่ผ่านมานะคะเด่น3 4ออก3 2 4นะคะมาหน่วยนะคะฉะนั้นมาหน่วยมากกว่ามา10นะคะสำหรับสูตรที่1นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรกันนะคะ สูตรเราจะใช้นะคะหลักหมื่น10บนหน่วยบน2ครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกค่าคงที่4ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอนเขียนไว้ข้างบนแล้วนะ4บวก2เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก9เท่ากับ7 7บวก5เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก9เท่ากับ5 5บวก4นะเท่ากับ9 9บวก1นะเท่ากับ0เราจะได้นะ เด่น10หน่วยบนนะในสูตรที่1นะ90 เรามาดูสูตรที่2นะคะ สูตรที่2สถิตินะคะ25 งวดนะคะ ถ้าจากสูตรนี้เนี่ยก็เดินนะคะประปรายนะเดินสลับไปสลับมานะทั้ง10นะคะทั้งหน่วยนะคะ แล้วก็ถ้า จากนี้นะคะก็จะมา10นะ52นะ92นะมา10นะเพราะว่ามาทั้ง10หน่วยนะคะแล้วก็งวดที่ออก246เนี่ยก็มาที่10นะงวดที่ผ่านมาเนี่ยเด่น25นะออก324นะก็เข้ามานะที่2นะหลัก10สูตรเราจะใช้นะคะ100บน10บน7ครั้ง10ล่างร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 3ครั้ง10หน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกข้ามที่7 3บวก4เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ8 8บวก9เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0 0บวก7เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก3เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก7ฮะ เท่ากับ9 9บวก3เท่ากับ2เราจะได้นะเด่น10หน่วยนะในสูตรที่2ฮะ92เดี๋ยวเราไปนะคะ เทียบชนนะคะอันนี้แอดยกตัวอย่างมาให้นะคะเป็นไกด์ไลน์นะคะทั้งหมด4งวดนะคะ ตั้งแต่งวดนะคะที่ออกนะคะ352นะคะชนที่5นะคะกัน1คู่ชุดนะคะคู่ชุด62นะคะออกมาที่352นะคะในงวดนี้เนี่ยเข้ามานะคะตัวชน5นะคะงวดต่อมาชนที่9กัน82ออกมาที่392นะคะเข้ามานะคะตัวชน9งวดต่อมาชนที่7กัน64ออก246นะคะในงวดนี้นะคะเห็นไหมคะตัวชนไม่มานะคะเราเลยต้องมีตัวกันนะงวดนี้เนี่ยเข้ามานะคะตัวกันนะคะ6446เนี่ยนะคะตัวกันเนี่ยเวลาซื้อเนี่ยก็ต้องซื้อไปกลับด้วยนะเพราะว่าเป็นตัวไม่ปักหลักนะคะงวดที่ผ่านมานะคะไม่ชนจับคู่นะคะ32 35 42 45นะคะได้ทั้งหมด4คู่ชุดไปกลับนะออกมาที่324นะคะก็เข้ามานะคู่ชุดนะ4224นะคะในงวดนี้เนี่ย เราได้นะตัวชนนะคะก็คือ9 ส่วนตัวกันนะคะ ก็คือ 02 นะเพื่อนๆนะชอบตัวไหนนะคะระหว่างตัวชนนะคะ กับตัวกันนะคะเพื่อนๆลองเลือกพิจารณาด้วยตัวของเพื่อนเองนะในงวดนี้เนี่ยแอดเลือกไปที่ตัวชนแล้วกันนะคะ9นะคะ9เนี่ยจะอยู่ที่หลัก10หรือว่าหลักหน่วยเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะแล้วก็ต้องมาลุ้นด้วยนะว่าสูตรที่แอดนำเสนอนะคะ เป็นงวดนี้เป็นงวดแรกเนี่ยจะไปตรงกับกองสลากไหมนะคะในงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะ2568นะถ้าชอบ9ในงวดนี้นะคะก็เลือกนำไปเสี่ยงนะแต่ถ้าไม่ชอบนะสามารถมองผ่านสูตรนี้นะคะหรือว่าบางคนอาจจะชอบนะที่ คู่กันนะ0220 ก็ได้นะคะก็ลองเลือกนะพิจารณาด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ